หมูสุดยอดใช่ไหมหมูหมูสุดยอดใช่ไหม
เป็นไง อืมเป็นตาแซ่บครับ
ไปอะไร
ได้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 
โซนนู้นก็คือ
สวัสดีครับอยู่กับช่องแป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นครับกับโยชวา
บังไก่
สวัสดีครับ อยู่กับช่องแป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นครับ
เอาตังค์
ตอนนี้
บ่อยๆก็
เอามาบรรยากาศครับมาปักเบ็ดได้ปลาได้หยังว่าที่เฮ็ดกับข้าวกินครับ
แต่ไม่
ตั้งบรรยากาศครับ
เกม
เอา
มอสมาไหม
ส้มโลเกชั่นนะครับ
มอสไม่น่ามาไม่เห็นโทรมาเรียก
มื้อนี้สิเฮ็ดให้กินน้ำกันครับแซ่บๆครับ
ก็บอกถ้าเกิดมาก็
โอเคครับติดตามยาวไปครับ
มี่แล้วก็มาพร้อมกันแล้ว
ครับพี่น้องครับ
ไม่ได้ไม่เป็นไร
เนี่ยนะครับผลงานผลงานสิเฮ็ดกับข้าวได้ครับ โดยน้องฮักครับ กระดังจัดการด้วยนี่ครับ เอาเอาเอาตามครับว่าเขาสิเฮ็ดเมนูหยังเมนูหยังนี่ครับ
ต้มครับ
ต้มต้มต้มโอเค
ต้มยำปลาช่อนครับ
หาหยังครับ
ทอด
เอาเจาะบ่เอาไอ้มุกหมอมุกหมอเอา
มัดให้แล้วนะ
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดไผสิว่าหยังเอา
มัดให้แล้วนะ
ตามยาวไปครับกับบรรยากาศ
ถ้าได้แล้วเราจะปิดได้ไหมนั่นน่ะ
ดีๆครับ รอบของไฟครับบรรยากาศดีๆครับบรรยากาศดีๆบรรยากาศดีๆครับ
ถ้าเราปิดไม่ได้อย่าเปิดนะ
เปิดไม่ได้
บรรยากาศดีๆครับ มานี่ครับ
แต่มีฟันคม
เอา
กัดเลย
อันนี้ใส่เขียดทั้งเบิดเลยบ่
ติดตาม ยาวไปครับ ครับใส่เขียดครับใส่เขียด
เห็นเก็บผักมาแล้ว
ใส่เขียดใส่เขียด
พวกพวกนั้นกู้แล้วอ่ะเก็บแล้วอ่ะ
เก็บแล้วกินแล้วก็กลับเนาะ
เอาไปสิว่าหยังเอาเอา
ของพวกไอ้ขากลับนี่แหละเดียวเดียว
นี่ครับนี่ครับ เอาเอาเอาครับติดตามยาวไปน้ำกันนะครับ
ใส่ใส่หมวกเกม
พี่น้องครับกับบรรยากาศ
ขากลับมาได้สองอ่ะ
ครับ
ดีๆครับ หาซื้อบ่ได้ครับ
ขอบคุณนะจ๊ะโทรมาลดให้อีกห้าหมื่นนะ การซื้อแล้วเหรอว่าจะลดให้อีกห้าหมื่นนะ
บรรยากาศครับบรรยากาศ บรรยากาศครับผม โอ
เอาพอแล้ว
้ยผู้ใดอยู่ไกลก็คิดฮอดบ้านก็
พอแล้วทำอย่างอื่นเถอะ
ขอโทษด้วยครับที่เฮ็ดให้คิดฮอดบ้านครับ
หนูออกดึก
ใน
หนูตัวเมียออกดึก
แม่ทำอะไรกิน
เมนูหยังครับ
ยังครับ
ไม่รู้เหมือนกันนี่
เมนูอะไรเนี่ยจอย หมกหม้อบ่
รุดหรือไม่รุด
ภาษาอีสานหมกหม้อครับหมกหม้อเดี๋ยวบัตรเทศแล้วนะครับเดี๋ยวจังเบิ่งน้ำกันเนาะให้พ่อครัวเขาจัดการไป
รออยู่ คุยกับพ่อแม่
นะครับบรรยากาศบรรยากาศ อืม
เหลืองนะพี่เนาะ
ไผสิว่าหยัง
โอ้ใส่กระลำเยอะว่ะ โอ้ได้เยอะเลยครับ ได้เยอะปลา
ดิ้นอยู่
นี่ครับมาครับ
เนื้อ
น้องๆทีมงานครับ
ปลายังดิ้นอยู่
ทั้งย่างทั้งต้ม
คัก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 
ยังไม่ตายเลยตัว
เดี๋ยวติดตามน้องกันครับ
ก็
บัดเมนูแล้วว่า
ไอ
บรรยากาศการกินข้าวอยู่ทุ่งนาครับ
อยู่
เอายาวไปไผสิว่าหยัง
โอ้โห
โอ้ยอันใดเนี่ยครับเพชรอิหยังเนี่ยครับ
ใสสวยปะ
อันนี้ ปลาดุกแล้วเนี่ย
โอ
ย่าง
้ย
แนวมัน
คัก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 
สีแล้วแรง
ปลาหาไม่เจอ
ปลาหาไม่เจอ
อยู่กับพ่อพ่อลูกปืน
ปลาซ่อนเฮ้ยปลาช่อน
อี
ไอ้ไอ้ไอ้
อีได้เว้ยได้อะไรนะปลาหาไม่เจอ
ปืน
อืม
ลูกปืน
ปลาซ่อน
เบ็ดก็หาไม่เจอเนี่ย
ปลาซ่อน
เออ
อยู่หน้ารถ
ปลาช่อน
ปลาช่อนปลาซ่อน
อยู่หน้ารถฟังดิ
เอาไผสิว่าหยังเอาสำนีกับพ่อได้ไปวัดไปว่า
หัว
เอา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 
ปลาหาไม่เจอปลาซ่อน
เดี๋ยวถ้าเบิ่งบัตรมันสุกครับ
โอ้ได้ได้นึกไม่ทันแล้ว
โอ้ยได้ได้อยู่ได้อยู่อ่ะตำหุ้งครับ
นี่ครับ
ยังได้วะ
ใส่ไปแล้วครับชูรสน้ำตาลเรามีไหมจ่อย เค็ม
อืม
บ่เป็นหยัง
มันไม่ต้องหวานใช่ไหม
ไม่มีไม่เป็นไรครับ มะนาวมีบ่
มี
เป็นได
ดังทุกอย่างยกเว้นแต่
นี่นะครับ
มันต่ำโคกไงครับก็เลยใส่หลายแน่อย่างน้อย ชูรสเขาก็ใส่แล้วละ
ไอ้ที่ไอ้ที่ควรดังไม่ดัง
โอ้ย
มีเอานี้ใส่
ได้ได้ได้
มีมะนาว
รอแป๊บหนึ่งนะ
มีมีมี
เอ้ย อะไรวะ เที่ยวเขาเที่ยว
โยมันสั่นมันสั่นไม่ต่ำมันสั่นกล้องสั่น
มา มาห้าโมงครับ ห้าโมงปัดเด็ด
ไม่ยากเลยนะครับ
พวกผมมีเกียรติ มีเกียรติแค่ไม่กี่ตัวเอง
ใส่มะเขือด้วยว่าเนี่ย
ใส่ใส่ครับใส่เฮ้ย
อย่าอย่ามาบอกอย่ามาบอกของท่าน
เป็นได
บอกพี่จังแบบถูกหอยเป็นต้อนี่ไหม อย่าบอกของท่าน
เฮ้ย อีหยัง
อย่าบอก
มันกับแมนตั้งแต่นี้
แม่นนังสั่นนี่หลีเนาะเขียดหน่อยๆนึงนี่เหรอ
เป็นตัว
ตามความจริงไหม
สามสิบกว่าตัวแม่หน่อยยังนี่
โอ้ยเสียบหน่อยๆนึงเนาะ
สิบกว่าตัว
เอาก็อีกสิบกว่าตัวหนึ่งเลย
เขียดยี่สิบกว่าตัว
เอาบุญก็มาสามสิบ
เฮ้ย
แต่แต่เรามานานนะนัด ห้าโมงอะ
นะ
ตั้งแต่ห้าโมงเช้าห้าโมงเย็น
บอดอก บอดอกบอดอก
บ่ห้องบ่ยอมแพ้ดอก
กินเข้าไป
แต่มีอยู่ห้องมีสองอย่างคือบ่ชนะกับเสมอ
อืม
ฮะ
อืม
กันจะกันจะให้แพ้นี่บ่ได้บ่
เสมอเสมอเสมอ
ให้เสมอให้
แพ้
แพ้ว่าแพ้ว่าแพ้
เสมอป่ะ
รับ
เสมอ
รับโตเลย เออ
เออน้ำมาดิ
รับโตเลย
ช่างเอาน้ำหนักมาได้
อ่ะ มีทัพพีไหมไม่มีไม่เป็นไร
โอ้
มี
เดี๋ยวเราเขาใช้อยู่
ทรมานใช่ไหม
ร้อยสี่มาปุ่นมา
อ่ะปลาร้าปลาร้าโยโยดูดูดู
ปลาร้านะครับปลาร้า
โอ้โหเราถ่ายดีไหมเนี่ย
เออไม่ใส่รองเท้าให้ผมอ่ะ
ทีมเนี่ย
อย่า
เอาไปหนึ่งสอง
ได้ใส่ไม่ได้
สามนัวนัวลูกนัวลึกนัวลูกครับนัวลึกอุ้ยมันเยอะครับมันเยอะ
ว่าหลังหลังไหนที่ หลังไหนที่ถ้าโฟมมันจมใช่ไหม
อืมเยอะครับเยอะเว้ยกล่องเคี้ยนี่เนาะ
ไม่ไม่รู้กับค่าอย่างสินะ
ตกใจเบ็ด อ่า เอา แสบคือเกาละไผสิว่าไง
มื้อนี้บ่ยองบ่ครับมื้อนี้
เมื่อนี้มีโคกครับ
หาเกี่ยวของพวก ผมเกี่ยวเวียน
มือที่แล้ว
แสบทอมือยองบ่บุ
โอ้ไปนั่งบุเถาแล้วกิน
มือยองเอาแสบ
หามัดเอาเนอะน้ำมัน
เอาโยไทยโย
งา งาไม่
ดูสิ
ไม่
อู้
เป็นแต่แสบ
เคี้ยวเนอะ
ดูเลยครับ
บัวครับ เป็นแต่เอ้ยเอาชัดๆเลยครับ นี่ครับ
อร่อยจริงอะ
อืม
จวด
สามเผ็ดครับสาม
นอกขั้นเบ็ดขั้น
จวด
สาม
หนึ่งแค่เว้ยเจ็ดบาทแล้วเลิกงานกี่โมง
อุ้ยได้แล้วครับได้แล้ว อุ้ยจวดจวดจวด
ผม สี่โมงครึ่งครับ
อุ้ย โยโยโยดูดู
จริงๆ
เอาลงไปอีกลงไปเฮ้ย
ไปธุระต่อ ธุระเลย
เอาขึ้นมานั่นครับ
ผักนี่ล้างยังอ่ะ
อะไรยัง
นี่ครับยังครับยังไม่ล้าง
ได้ยังไง
โอเคแล้ว
นี่อะไร ยี่ห้ออะไร
ก็จะเอาที่ตั้งก็ออกมา
มาสด้า
มาด้าสองอ่ะ
เนาะ
เอามา
สาม
เออ
แต่ว่าเดี๋ยวลุงให้ถ่ายนี่ก่อนตอนกินข้าวก่อนให้
สี่สามเลยไง
ด้าสาม
ตัวแรง
สวย
อืม
ตัวไหนตัวห้าประตู
ใช่ครับประตูอบ
เอา ลงไปสักหน่อย
โอ้เดือนเท่าไหร่แล้ว
อ่ะ
พอละ
ไม่น้องผม
พอแล้วตามด้วยมะเขือเนาะ
เขา
เอา
ออกดาวให้ผมก็
อืม
ส่งอย่างเดียวส่งให้ส่ง
ทำแบบไม่เผ็ดให้ผมได้ไหม
ต่ออีกแสนนึงเขาดาวให้
อืม
เพราะผมไม่กินเผ็ด
สี่แสน อ๋อแสนเลย
ที่เราจะกินหรือเปล่า
กินแต่ว่ามันไม่
โยเราจับดูด้วยสิครับมันไม่
ก็ส่งไม่กี่บาทนั่นน่ะ
ก็
ตรง
ส่ง
คือ
ก็ตัด
เพิ่ม
ให้
ไป <laughs> ตัดไป
อืม
อ่า
ตากล้องกำลังง่วงนอนเหมือนกันนะครับ
นี่ครับ ตาตากล้องง่วงนอนบ่ครับ
<laughs>
ใช่ครับ
โอ้ยเนาะ
ครับ
แต่ก็ไม่เป็นไรยังมีสติอยู่
ก็เป็นชื่อแม่เลย
มีสติบ่
ก็แสดงว่า
มีอยู่
แสดงว่าเขาก็
มีมะเขือนะครับ
เอ้ยบ่ทายดีๆ
ไอ้ธุรกิจเขาก็ไปได้ดีนะ
ครับธุรกิจเขาดีอยู่อาจารย์
เอ้ย
ช่วงนี้นะ
ครับ
พอแล้วครับ
หลังโควิดนะ
มะเขือเยอะมากเลยนะครับ
อ่ะมามานี่เบิ้งลุงที่ตำ จวดจวดแล้วครับ
พี่ไม่ทำเหมือนเขาบ้าง
ผมไม่ใช่ทางอาจารย์ทำไม่
โอ้ยไอทำไมเนี่ย
อืม
ได้เคยลองทำนะครับ
เชื้อโรคอยู่
อื
มันไม่ใช่
มเป็นตาแซ่บครับ
ขายอะไร
โยทาย
โอ้ยบ่แสบจังไดเนาะ
ทุกอย่าง
หาทุ่มหรอ
จนได้จัดไว้
เฮ้ย
ไม่เขาทำมาตั้งแต่
เบาคักหลายจัดอย่างน้อ
ตั้งแต่ยังไม่มีคนทำมากอะไรอย่างเงี้ย
บ่แสบก็ไปหาหมอบ่ทันแล้วล่ะมันอยู่ไกลครับอยู่ทง
เขาบุกเบิก
มา
ลูก
มาครับบ่ต้องซิมเอาถาดมาอุดม
แป๊บนึงแป๊บนึง
ใช่
ไอ้เหี้ย
รอ
ดูเอา
รอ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 แป๊บนึงครับ
ก็อย่างเราไปทำใหม่ไม่มี
จะไหม้ไหมเนี่ย
อ่ะลงมาโย
ติดขัด ไม่ได้
เอาไหมหรือไม่ไม่
ชิมสิ
เขาอาศัยลูกค้าเก่า
โอ้ยไม่ต้องละ
อืมเอา
ลูกค้าเก่าเขาเยอะ
โยมา
นิดเดียว
แจ๋ว
มานี่
ในเพจใน
ลุงนี่ชิม
ใช่ครับ
ในเพจใน
อ๋อนี่ครับ
อืม
ก็หมอยคนไปไหน
เพจในช่อง
อืม ไปสิบ้านเหรอ
ขึ้นเมน
โอ้พริกทำไมเผ็ดจัง
อืม
เป็นไงโจ เจม จางไหม
เผ็ด
ช่อง
อ่า
มาเฮ้ยชนะเขาเลย
ผมว่าจางปลาร้าไปหน่อยนึง
เผ็ด
เนาะพี่ว่าเหมือนกัน
เผ็ด
ไปจะได้แล้ว
เผ็ดเกินไปหรือเปล่า
ชูรสหน่อยหนึ่งมั้ง
อืมมันน่าจะเผ็ดเกินไป
อืมได้ได้
น้ำตาลไม่มีอะ
ไม่ไม่ยอม
น้ำตาลไม่มี
ตัวใหญ่กว่า
ได้แล้วเนี่ยได้แล้ว
จริงจริง
ส่วนมาก
นี่แหละจวดๆ
มันต้องเสมอ
เบ็ดเบ็ดผมนะครับไม่เบ็ดพี่โอมไม่ค่อยกิน
โอเคแล้วแหละ
นะ
มาโย เอาดีๆเอาดีๆ
เผ็ดมาก
ไม่ไม่ไม่ใช่ชนะแก่พวกอื่นนะชนะพวกตัวเองด้วย ส่วนมากเป็นที่แม่งหาย
เป็นผมติดใหญ่ครับเลยเล็กไม่กิน
โอ้ย
ไอช่อนปลาดุกเจ็ดที่
ตัวท่านก่อน
ไม่เป็นไรพอแล้ว
แม่งหัวมุมมันย่ำต้องเทียที่สองเทีย
โอ้ยช่างภาพลุงไม่ได้เรื่องเลยวันนี้
เบ็ดหัวมุม
อืม
ช่างภาพง่วงนอนไง
ร้อย ร้อยลงเลย
นิดนึงฮะ
หิววะเนี่ย
ชื่อไอ้
โอ้
นิดนึงนะ
ช่างตัด
เอามานี่ลุงไทย
ล้างมันเงื่อน
เอาไหม
เดี๋ยวผมลองชิม
อ่ะ ตำแล้วแล้วครับบักฮุงตำแล้วแล
ขัน้แม่นนั่น
วเอาเบิง
ขันแม่นเฮาเฮ็ดกินอยู่พุ่น
เฮ้ยเอาโยชิมสิครับ
ลามอีกแล้วตอนนี้
อืม
หลานสุดที่รัก
ไปอีกแล้ว
ไหน
เออไปอีกแล้ว
เป็นไง
แล้วไปใกล้ๆเนาะ
เพราะว่าเพราะว่าข้อง
แซ่บ
แซ่บหรือเผ็ด
เบ็ดมันไม่ดีแต่ว่าใส่เต็ม
เหมือนกันนั่นแหละ
โอเค เบิงครับ เอาติดตามเบิ่งน้ำกันเฮ้ย
รุดเนี่ยไอ้เวียวขึ้นมาสิ
สดๆครับ
ไม่มีใบกินหวานสิได้เลย
ครับพี่น้องครับ กินตำบักหุ่งครับ
แต่ว่าพี่พี่รู้ไส้เดือน ไม่เคยพลาดหรอก
ครับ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 
คือเหยื่ออะไรก็สู้ไส้เดือนไม่ได้เนี่ยปลาดุกเนี่ย
ผู้ปิ้งปลาครับปิ้ง อุ้ยคักคักคัก
เหยื่อข้อไปจากวาน
โอ้เฮียบัดนี้ อุ้ยคักสุดยอดสุดยอดไอ้สิว่าหยังไปจวดน้ำเพิ่นก่อน
ฝีมือ
ปลาดุกนี่คัดไส้
แล้วมันสิเบิด
อย่าออกจากหน้าจอมากินเด้อ
เห็นไหม
เฮ้ยออกตัวเราตั้งไปหรอแม่ อุ้ยเขาแม่ครับ
นะ มา
มาอย่าไห้เด้อ
ดีดีสร้างให้ดีสร้างให้ลุงพลนั่นอยู่ที่อะไร พี่โยพยายามไม่ให้โรยรถเลย
ได้นะ
ผมเข้าได้อยู่
เอฟ ซี กับไป
พี่โยกินได้ปะ
ซี เอฟ กับโยเขามีตั้งหากพวก
เป็นธรรมชาติดี
สวัสดีครับ
เอามีกับเคียงมา
แต่ถ้าคนถ้าคนไม่ติแม่เลยนะ
เอาเรามาแล้วอ่ะ
ถ้าเราชอบกันเองอ่ะอืม
จัดให้เต็มจัดให้หนัก
ตีคืออย่างครับตีคืออย่าง
ที่ก็คือแบบคือแบบว่าบนนะ
เลิกกินปนๆกันไป
โอ้ย
อันนี้เป็นไงเหลือง
ปลาดุกหน้าเหลียงอุ้ยหุยแต่ว่า
บ่
อะไรที่แตกเลย
บ่ได้กินมักง่ายเลยครับ
อ๋อคัก
อีหลี
กินคุยกันไง
คักคัก
พุ่นพุ่นจำกับน้ำตำหุ่ง
ตำ จำน้ำตำบักฮุง แปนเดือเตือนเหลือแต่น้ำ โอ้คักคักคักไผตำเนาะคือคักแต่ว่า
พริกป่นก็มีนะ
บ่แซ่บจังได๋ช็อตแรกลงคกแหม นึกว่าแต่คนเผาอ้อยเว้ย
ไผสิว่าหยัง บ่ บ่ใส่ตั้งแต่มาเขา เอาติดตามยาวไปครับ
เออ
ครับ
เป็นไง
อ
หมูสุดยอดใช่ไหม
เป็นไง
ุ้ย
หมูหมูสุดยอดใช่ไหม
บอกตรงเด้อครับเด้อ
แนวใดครับ เอาว่ามา
เอาพิซซ่าสิบแปดถาดมาแลกก็บ่ให้เด้นี่
แม่นบ่ครับ
เออ
อีหลีบ่
บ่ให้ผ่านไปแล้วเอาพิซซ่าก่อนล่ะที่แรก้
โอ ย โอ้ยได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งอีกอย่างมาด้วยนะ
เอีย
ได้ได้
เอีย
โอ้ยอีหลีบ่
สุดยอดอีหลีเด้
จากถาดกว่า
เออสิบแปดสิบแปดถาด
พิซซ่าจากถาด แบ่งมาตั้งนี้อีกสองถาดเลยเด้อ
เออ เออ
เอาเอาเอาได้ได้
บ่ให้ผ่านไปเลย
อืม
ไปสิว่าอย่างเอา
โควิดหากินยากเนาะ
คักคักพิซซ่า
ปลาดุกนี่ละ
ว่าโอเคจัดไปไปสิว่าอย่าง ปลาหมอบ่ครับ สงสัยไปเขาเวียนครับ
รอวันคลอดแล้วพรุ่งนี้เช้าคลอดเนี่ย
ขึ้นเวนปะหมอ
ปลาหมอขึ้นเวียนอุ้ยสุดยอดสุดยอด ครับ กับบรรยากาศ
เออครั้งหน้าก็ชวนผู้หญิงมา แต่เราต้องไปกางเต็นท์นะครับ
เขาก็อยากมานะผมมาซื้อ
เต็นท์ใครเต็นท์มันเนาะ
จริงนอนเต็นท์อ่ะ
เต็นท์ใครเต็นท์มันนั่งนั่งล้อมวงนะ
ผมว่าซื้อสาม สามสี่ร้อยเองเต็นท์อ่ะ
ล้อมวงแล้วเต็นท์วาง
ซื้อได้อยู่มั้ง
รอบอย่างเงี้ยแล้วก็
ไม่งั้นแล้ว
ปักเบ็ดบ้างหาอะไรบ้างนะหาอาหารป่ามาแล้วก็
ก็ปรึกษาพี่ซี่เอา
ทำไมครับ
คือ
ฮะ
พี่ลงเขาจะซื้อให้ไหม
คนที่อยู่แคมป์ก็อยู่กันใช่ไหมคนที่หาก็หามา
ล่าสุด
ครับ กับบรรยากาศ
ไม่
นั่งฐานแล้วกินครับ
เออ โทรศัพท์แกอยู่นี่
ฟังเพลงไปน้ำครับเบาๆครับ
พอเลยนั่งกินกินที่ไหน
นักร้องผมไม่อยู่ดินักร้องผมไปทำแบบผี ยืนอยู่บนดาวขอ
เค็มไหม นี่
อืม
ดวง
แกะปลา
คืนนี้ฉัน
มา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 อีหยังนี่น้องหอยยังนี่
ลำพัง
มาดูมี่บรรยากาศนี่มี่
ดวงจันทร์สมมติว่าเป็นเธอ
ไอ้ก็ไม่กินนะ
มากรอบมา
ลองลองกินหมู
รอกินหมูผมอะ
น้องอุดม
ยิ้ม
หวานนะอุดม
หวานเนาะ
ให้กับฉัน
ปลาดุกเลย
สานสัมพันธ์ด้วยสายตา
เอาเลย
เหมือน
ปลาหวานเอง
ว่าสูบกัญชา
เดี๋ยวผมทำให้ อืมหวานแห้งอุดม
ล่องลอยลงมาไม่เอ่ย
ปลาหวานนี่บ่ต้องกินแล้วไอ้ของหวาน
น้ำตาล
วาจา
เดี๋ยวขึ้นนี่
ยืนเงียบ
คักอีหลีอุดมอุดมมามา
เคี้ยวเคี้ยวนานๆนะ
เออแซ่บป่ะ
ไป แซ่บปะไป
แซ่บปลา
สุขใจ
จำน้ำบัดนี้
ไม่อาจละสายตา
พวกปลาอร่อย
อืมแซ่บปะ
โอ้จันจ้า
หาที่ลงก่อน
นี่ห้องฝั่งด้วย
เอ๊ะขยับไปขยับโอ้โอ้ขยับไป
จ้องมองเธอ
เขาขึ้นเหนียวเถอะวะ
คุณ
เขาเหนียววะ
คือดวงจันทร์
โทษไผบ่ได้เด้อ
ไอ้ที่ว่าหยังนี่
ฉัน
โทษไผบ่ได้เด้อ
สิคนบ้า
นี่ครับ
โทษไผบ่ล่ะ
ที่เด็ดตรงหางครับ
หลง รักฉัน
นี่ละ
หลงรักคุณเป็นบ้า
ถ้าเขาไม่มีผลงานเขากลับไปนอนได้
คุณ
เราก็รู้อยู่คนนั้นน่ะ
คือดวงจันทร์ฉันสิคนบ้า
จริงถ้าเขาถ้าเขามาอย่างเงี้ยเขาต้องมีผลงานเขาต้องได้อะไร
ตรงเด็ด
คุณ
รู้เสียบแล้วเนาะ
ไม่งั้นเขา
คือดวงจันทร์
ไม่ยอม
ฉัน สิคนบ้า
โอ้ย ผู้บ้าจะยอมเป็นบ้า
หลง
ก็ทำไมพูดอย่างนี้พี่ก็จะคิดว่าเราแหม
รักเธอ
ครับคราวหน้า
น้อยใจ
หลง
คราวหน้าต้องเสียบไม้นะ
คุณเป็นบ้า
ฮะครับ พี่ไม่เคยคิดอย่างนั้นเลยนะกับเราอ่ะ
คือดวงจันทร์ ฉันสิคนบ้า
ไม่บ้าเราไม่ได้บ้า เราเราไม่ได้บ้าเราแค่ไม่เต็ม
ครับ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 
เกิน
ฉันไม่ได้บ้า
สุดยอดครับพี่น้องมื้อนี้ก็
ตัวนั้นตัวนั้นขาด
ฝากติดตามด้วยนะครับกับช่องแป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นครับ
พออยู่ด้วยกันปุ๊บพอดี มัน balance เลย balance กระถาขึ้นขึ้นตาม
สำหรับมื้อนี้ ฝากกดกระดิ่งหมักละครั้งเลยนะครับ ขออนุญาตกินเขาครับสวัสดีครับ
ปลาดุก